Hi everybody. โอ้ นี่คือลูกเจี๊ยบตัวที่เจ็ดนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใน Out of the Nest. Hi everybody.
งานปิดแบบนี้ดูแล้วพอไหวค่ะ แต่ถ้าจะเป็นงานกลางแจ้งในช่วงที่ค่าฝุ่น PM สองจุดห้า ขึ้นเตือนขึ้นมาเนี่ย คุณพ่อแมทธิวซึ่งเป็นสายดูแลสุขภาพอยู่แล้ว คงไม่ยอมพาลูกๆไปเสี่ยงแน่นอนนะคะ เพราะว่าสภาพแวดล้อมรอบงาน ถือเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกๆเลยค่ะ ที่จะประเมินการรับงานที่เหมาะสมและปลอดภัยให้กับลูกสาวตากลมอย่างน้องเดมี่ และก็น้องดีแลนลูกชายคนโตนะคะซึ่งคราวนี้เดมี่ฉายเดี่ยวค่ะ แยกกับพี่ชาย มาคิวเปิดตัวซีรีส์แอนิเมชัน Out of the Nest นะคะ กลางฮอลล์ใหญ่เลยค่ะ ที่แมทธิวก็เป็นพิธีกรด้วย ถือเป็นงานใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งเลยนะคะสำหรับสาวน้อยวัยสามขวบครึ่งค่ะ แต่ครอบครัวก็เห็นว่าเป็นงานแสงสีเสียงสดใส มีเสียงเพลง มีคนเต้นรำในแบบที่ลูกสาวชอบ จึงตอบรับไป แต่ถ้างานไหนดูแล้วยังไม่เหมาะขัดกับนิสัยใจคอของลูกๆ หรือว่าต้องบังคับให้ทำอย่างฝืนใจก็จะปฏิเสธไปนะคะ ก็จะเน้นงานที่ให้อิสระเป็นตัวเอง หรือว่าได้เห็นพ่อแม่ขึ้นเวที ไปเป็นพิธีกรบ้างไปร้องเพลงบ้าง น่าจะเป็นภาพจำดีๆที่เหมาะกับวัย แล้วก็ได้ประโยชน์กับลูกมากกว่าค่ะทำให้ช่วงนี้ต้องพิจารณารอบด้าน ก่อนที่จะพาลูกๆออกนอกบ้านค่ะ
พอมันเป็นอย่างนี้เราก็จะจะเลี่ยงการออกงานที่มันเป็นแบบ outdoor หรือว่าเป็นกิจกรรม outdoor ต่างๆ อย่างนี้ ถ้าเป็นงานอย่างนี้ยังยังยังพอมาได้ เพราะว่าเป็นงานที่เขาก็มีความสนใจอยู่แล้วละด้วย มันเป็นเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของ การ์ตูนแอนิเมชันต่างๆ แล้วก็มันมันอยู่ในที่ที่ที่เป็นที่ปิดอะอยู่ในโรงแรมอย่างนี้มันก็รู้สึกว่ามันเราไม่ไม่ค่อยโดนฝุ่นมั้งมันไม่เห็นหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะแต่ว่าก็ยังดีแล้วก็ช่วงนี้โควิดก็ก็ดีขึ้นหน่อยเราก็ยังก็ยังรู้สึกว่ากังวลน้อยลงก็ยังพาออกงานได้บ้าง
เรื่องฝุ่น PM สองจุดห้า ค่ะ ไม่ใช่ระวังกับแค่เด็กเล็กนะคะ แต่เขาระวังกันทั้งบ้านเลยคุณผู้ชม เพราะว่ามีประวัติภูมิแพ้ติดตัวกันอยู่ด้วยค่ะทำให้ต้องปรับตัวกันรอบใหญ่ จากที่เป็นบ้านนักกิจกรรมชอบทำสิ่งต่างๆกันนอกบ้าน หรือว่าให้ลูกๆเนี่ยไปสนุกกับพื้นที่กลางแจ้ง ตามพัฒนาการของวัย ก็ต้องงดไปชั่วคราวนะคะ รวมถึงงดออกกำลังกายกลางแจ้งที่เคยทำด้วย เหลือเฉพาะในพื้นที่ปิดค่ะ ปิดประตูอยู่กับเครื่องฟอกอากาศ ซึ่งลูกๆจะใช้เวลาอยู่กับทั้งแมทธิวและก็ลิเดีย ระหว่างออกกำลังกายบ่อยๆ แม้ว่าจะจำใจกับอากาศที่ไม่อำนวยค่ะ แต่ว่าแมทธิวคิดว่าจำเป็นนะคะ ต้องจำกัดพื้นที่กิจกรรมของครอบครัวกันไปก่อน จนกว่าสถานการณ์จะเบาบางลงค่ะ
ก็ <laughs> ก็บอกตรงก็เซ็งนะฮะ เพราะว่า ปกติแล้ว แทบจะทุกวันนะฮะก็ต้องก็ต้องมีการออกกำลังกายแล้วไม่ก็เบาๆก็ปั่นจักรยานเล่นสเก็ตบอร์ดอะไรแถวบ้านอะไรอย่างนี้แต่ในเมื่อว่าอากาศมันมันไม่ได้จริงๆเราเราก็เปิดดูในแอปแล้วมันขึ้นแดงบางทีก็ม่วง <laughs> อย่างเงี้ยโอ้โหน่ากลัวก็ ปิดประตูปิดทุกอย่างเปิดเครื่องฟอกอากาศในบ้านแล้วก็ก็อยู่กันอย่างนั้นมันมันก็เป็นสิ่งที่ไม่อยากทำแหละแน่นอนเราก็อยากจะใช้ชีวิตนอกบ้านแหละมันเป็นธรรมชาติของคนเราแต่ว่า พอมันมันมันไปไปเสี่ยงกับสุขภาพเอ่อของเราแล้วก็ยิ่งลูกของเราอ่ะเราก็ก็ไม่อยากจะเสี่ยงมันก็ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆก็ก็รับสภาพไปบางคนก็ก็สู้กับมัน แต่ว่าบังเอิญครอบครัวผมอ่ะเป็นเป็นเป็นพวกภูมิแพ้ค่อนข้างจะเยอะ ก็เลยจะ sensitive มากเลยคือโดนนิดนึงก็จะก็จะป่วยละเพราะฉะนั้นไม่ไม่คุ้มเดี๋ยวเด็กต้องโดดเรียนเดี๋ยวผมก็จะต้องทำงานด้วย
ตั้งแต่คู่ของแมทธิว-ลิเดียพ้นวิกฤตโควิดกันมาทั้งคู่ก็ยิ่งให้ความสำคัญกับสุขภาพกันมากนะคะ ก็มักจะออกกำลังกายด้วยกันอยู่เสมอค่ะ แม้ระหว่างที่ลิเดียอุ้มท้องลูกๆ จนเคยฝ่าดราม่าออกกำลังกายตอนท้องมาแล้ว ส่วนท้องสามเนี่ยก็สวมนวมชกมวยกับสามีด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้น้องดิออนค่ะ ลูกชายคนเล็กอายุ ห้า เดือน ต่อให้มีประสบการณ์เลี้ยงลูกมาแล้วสองคนก็ยังต้องปรับให้เข้ากับการแปรเปลี่ยนของสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่ก็เกิดขึ้นรอบๆตัวทุกวันค่ะ แมทธิวเขาก็เช็คอย่างดีค่ะ
เอ้ย เอ้ย